นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม 8 ค่ำเดือน 3 ปีมะโรง วันนี้เป็นวันธรรมสวนะนะครับ เดินทางไหว้พระขอพรดี สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดง สีเลือดหมู สีเลือดนก สีโชคของวันนี้คือสีโทนดำ สีม่วงแก่ สีเปลือกมังคุด ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอถุงและนอนหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจราวอ่างและหอนคู่ เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง เลขมงคลวันนี้เลข1เลข9และเลข3 หมายเซตวันนี้ หลวงพ่อวิริยังสอนไว้ว่า ความสุขทำให้เราประมาท ความทุกข์ทำให้เราท้อแท้ ทั้งความสุขและความทุกข์ควรระมัดระวังด้วยการมีสติอันแท้จริง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ